สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง10ล้อซิ่งอีกแล้วนะครับผม10ล้อซิ่งวิ่งงานหลวง วันนี้เรามาดู เจ้าคุณปู่นะครับ วันนี้เรามาดูรถตักเจ้าคุณปู่นะครับ โคมัตสุ HD 20 HD 20นั่นแหละครับ นี่ครับเจ้าคุณปู่นะครับผม น่าจะเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์นะครับเก่านอกนะครับผม เก่านอกแล้วมาเก่าที่ไทยด้วยนะครับ <laughs> น่าจะ เสีย 30-40 ปีแล้วรุ่นนี้ รถตักเจ้าคุณปู่ ทุกวันนี้ปลดประจำการนะครับ มาเป็นรถยกของนะครับเป็นโฟล์คลิฟต์แล้วทุกวันนี้ เราจะยกลิฟต์ไป ยกท่อนะครับท่อ 80 ไปลง ถนนลูกรังนะครับผม ใช้เจ้ารถตักเจ้าคุณปู่ครับทุกวันนี้ตักดินไม่ได้แล้วครับ ได้แต่ยกของเท่านั้นปลดประจำการแล้ว ใส่เทรลเลอร์เจ้าร็อกกี้นะครับผม ใส่เทรลเลอร์ร็อกกี้นะครับ นี่ครับรถตักเจ้าคุณปู่ ซื้อมาตอนนั้นก็น่าจะ ราคาก็เป็นแสนอยู่นะครับตัวนี้ ทุกวันนี้น่าจะเหลือ ไม่กี่บาทนะครับตัวนี้ ใช้มาหลายปีแล้ว เลี้ยวใช้ล้อหลังเลี้ยวนะครับตัวนี้เจ้า รถตักเจ้าคุณปู่โคมัตสุ HD 20เอาท่อ80ขึ้นรถนะครับ ใช้ประมาณ14ท่อนนะครับผม ไปทำถนนนะครับ ขับโดยช่างชัยครับ เออ ถ้าเป็นโฟล์คลิฟต์ตักจะง่ายกว่านี้นะครับ ไปแล้วครับ เจ้ารถตักเจ้าคุณปู่นะครับ พอ 80 จักสิขุดลงยังไง ไงพะโล้
ไอ้น้อยว่า ได้เอาไปใส่บ้านพ่อถือแต่ขอปลา
ท่อนที่สองนะครับเนาะ สองแล้ว นี่ครับ รถขุดเจ้าคุณปู่ ตัวแรง สมัยก่อนนะครับ มาช่วยช่างชัยก่อนนะ ช่วยดันปอปลาเข้า นะครับ เรียบร้อยครับ รถขุดเจ้าคุณปู่ไปแล้ว ทุกวันนี้เปลี่ยนอาชีพเป็นรถตัก เอ้ย ไม่ใช่รถโฟล์คลิฟต์ แต่ก่อนเป็นรถตักนะครับ เลี้ยวเพลาหลังนะครับ ข้างหน้าเป็นสองเพลาคล้ายๆ 10 ล้อนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สองเพลา เป็นหนึ่งเพลานะครับ แต่สี่ล้อนะครับ คล้ายๆ 10 ล้อครับ เป็นเพลาใหญ่นะครับ เพลาใหญ่รับน้ำหนักนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ช่องสิบล้อซิ่งวิ่งงานหลวงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนเอาลงกัน คุณปู่จะเอาลงได้หรือไม่ ไปดูกันเด้อ ใครผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอกุดชุมนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ มาเยี่ยมมายามกันได้นะครับ FC นะครับ ถ้าใครมาเดี๋ยวผมแจกสติกเกอร์ให้นะครับผม บอกว่ามาหาช่องสิบล้อซิ่งวิ่งงานหลวงนะครับ เสี่ยต้องนะครับ ช่องสิบล้อซิ่งวิ่งงานหลวง เดี๋ยวแจกสติกเกอร์ให้เลย นี่ครับ รถขุดเจ้าคุณปู่ ใครที่อยู่อำเภอกุดชุมนะครับ ได้ชมคลิปแล้ว อยู่ใกล้เคียงผมนะครับ ยโสธรนะครับ แวะเวียนมาเล่นกับผมได้นะครับ เดี๋ยวเลี้ยงน้ำเปล่า <laughs> เดี๋ยวแจกสติกเกอร์ครับ บอกมาจากช่องสิบล้อซิ่งวิ่งงานหลวงครับ มาหาผมเลยครับ ผมใจดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ แล้วพบกัน EP ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ ฝนตกแล้ว แล้วพบกันครับผม